ฮัลโหล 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 เวลาใช้งาน webex แล้วนะครับ พูดแล้วเขาไม่ได้ยินนะครับ เวลาเราใช้ผ่านมือถือเนี่ย เราจะสื่อสารยังไงเขาก็ไม่ได้ยินเสียง จะเปิดปิดไมค์แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าใช้ Android มาดูกันครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมาจนเจอแอปพลิเคชันและการอนุญาตนะครับ ของใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ลองสังเกตไอคอนดูนะครับ ว่าเป็นสี่เหลี่ยมๆเขียวๆเหมือนกันไหมนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันและการอนุญาตนะครับ อ่าจากนั้นเราจะเห็นคำว่าตัวจัดการแอปนะครับ เข้าไป แล้วเราเลื่อนหาแอปพลิเคชัน webex ครับ ของใครที่มีแอปเยอะหน่อยก็จะเลื่อนนานหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเจออ่าเลื่อนไปจนกว่าจะเจอ webex ครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูก่อน อ่านี่ผมเจอแล้วแอปพลิเคชัน webex อ่าแล้วผมก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นให้เราไปดูที่คำว่าสิทธิ์ครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่คำว่าสิทธิ์ เราจะต้องโฟกัสไปที่ไมโครโฟนนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับว่าไมโครโฟนของเราเนี่ยถูกได้รับการอนุญาตหรือยังนะครับ ให้ติ๊กเป็นอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะครับ ของใครที่เป็นอันกลางถามทุกครั้งกับปฏิเสธอยู่นะครับ ให้คลิกเป็นอันบนไว้เลย คราวหน้าเวลาเราเข้าใช้ webex เนี่ยเราก็จะสามารถพูดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามได้ยินเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ